อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ามได้
ใช่
วันนี้อ่ะ
ทีนี้ตรงข้างหน้าเราเลย
ตอนนี้ แขกรับเชิญของเรามาพร้อมแล้วนะคะ
เรียบร้อย
น้องคชา AF ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่า
แหมวันนี้มาโปรโมท
เออ
ซิงเกิลใหม่ใช่ไหม
ซิงเกิลใหม่ครับ
แล้วแต่จะคิด
แล้วแต่จะคิด
คิดยังไงดี
ชื่อเพลงเขา
เหรอชื่อเพลง
ยังไงครับเพลงนี้ถามหน่อยถึงซิงเกิลล่าสุดแล้วแต่จะคิด
นะ
จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ก็จุดเริ่มต้นของเพลงนี้ตอนนั้นมีโอกาสได้มานั่งคุยกับพี่แม็กซ์สลันโปรดิวเซอร์คนเดิม
อ่าฮะ
พี่แม็กซ์ก็บอกลองเสนอไอเดียบ้างไหม
ค่ะ
อยากลองเสนออะไรบ้างไหมผมก็แบบอยู่ดีๆก็คิดถึงเรื่องจามขึ้นมา
เออทำไมอ่ะ
เพราะว่าเวลาคนที่เราจามใช่ไหมพี่เราก็คิดว่าเฮ้ยจามสองครั้งเนี่ยคนโบราณที่เคยบอกไว้มีคนบ่นถึงมีคนพูดถึงเรา
เออ
หรือมีคนด่าอะไรเงี้ย
อะไรประมาณนั้น
เออ
ผมก็เลยลองคิดในแง่บวกดูว่าถ้าเราต่อยอดว่าถ้าคนคนนั้นแบบเขาคิดถึงเราอยู่แล้วเขาไม่ได้บอกเราล่ะ
อ
จะเปลี่ยนเป็นจามแทืนเงี้ยเหรอ
ม
อืม
เราก็เลยแบบประมาณว่าเราก็เลยคิดว่า
นี่เข้าทางหมอดูเลยนะเนี่ย
<laughs>
เป็นการทักทายจากการจาม
เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นนะถ้ามัวแต่คิดถึงเราแล้วไม่บ่นไม่แบบไม่มาคุยกับเราอะ
อืม
อ่า
เราเข้าไปคุยกับเขาก่อนเลยดีไหมแต่ทั้งหมดแล้วทั้งหมดทั้งมวลมันคือการคิดเอาเองทั้งนั้น
เออ
ก็เสนอไอเดียนี้ให้พี่แม็กไปพี่แม็กก็บอกได้เดี๋ยวเราเจอกัน
อ่าฮะ
อืม
อืม
ก็ได้เป็นซิงเกิลเพลงนี้มาแล้วแต่จะคิด
เออก็ได้เป็นซิงเกิลเพลงนี้
ครับผม
นี่คือจุดเริ่มต้นของเพลงเพลงนี้คือมาจากการจามนั่นเอง
เออ
มันจากการ
ก็คือ
ครับ
จาม
ความจริงผมว่าเพลงนี้มันเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบคิดเอาเองมโนอะไรประมาณนั้น
เพ้อเพ้อเหรอมโนเหรอ
ตายเราต้องจินตลอดเวลาเนาะฟังเพลงนี้
อืม เออ
จินตลอดเวลา
เออ
และตอนที่เราคิดมาเนี่ยคือเราก็จินตนาการเองป่ะฮะ
เราจินตนาการเองล้วนๆเลยครับ
เออคือคิดไปเองเลยใช่ไหมว่ามันจะต้องเป็นยังไงอะไรอย่างนี้บ้าง
ใช่เราลองแบบเราลองเชื่อตัวเองดูตามสัญชาตญาณตัวเองดูว่าเฮ้ยถ้าเราคิดแบบนี้ลองเสนอเขาดูจะผ่านไหม
อ
เออือ่ะแล้วถามถึงเรื่องเพลงนี้มันพูดโดยรวมเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรคะ
ม
แอบชอบล้วน
จริงๆหมดเลยแอบชอบล้วนๆเลย
อืม
ๆแอบชอบล้วนๆแล้วก็มโนเอาเองล้วนๆว่าเขาอะชอบเรา
เออแล้วจริงๆเพลงนี้มันก็เหมาะกับยุคปัจจุบันนะ
อ๋อเขาชอบเรา เออ
มันเข้ากับยุคปัจจุบันนะเห็นคนนู้นคนนี้ไปแอบชอบกันตลอด
เออคิดว่าเขาชอบเรา
เด็กๆน้อยอย่างเงี้ยเหรอ
คิดว่าเขาชอบเราฮะคิดเอาเองทั้งนั้นในตัว
อืม
อ๋อ
เพลง
และในเนื้อหาของเพลงนี้บ่งบอกไหมว่าเราต้องไปทำอะไรให้กับอีกคนหนึ่งพอเมื่อคิดว่าเขาชอบเรา
เจอหน้ากันเขายิ้มให้เราหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ทึกทักยิ้มให้เราแล้ว
อืม อ๋อ
นี่ที่พูดกันมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอาการฉันเลยนะ
ทำไมฮะ
ฉันเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาพี่ชอบไป
ยังไงพี่
อืม
นั่งแถวป้ายรถเมล์อ่ะ
อืม
ใครยิ้มใครเลยพี่คิดหมด
อ๋อนั่นพี่บ้าครับ
อ๋อเหรอ
นะฮะนั่นเรียกบ้า
เออเดี๋ยวก่อนนะพูดถึงเพลงทั้งอัลบั้มนี้แล้วก็โดยเฉพาะซิงเกิลนี้เนี่ย
<laughs> ถ้าไปยิ้มไม่
ครับ
เดี๋ยวลองบ่งชี้ของสไตล์ของแนวเพลงที่ใช่จริงๆสิ
บ่งชี้สไตล์แนวเพลงที่ใช่จริงๆใช่ไหมฮะหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบเห็นภาพคชาในคนที่ร้องเพลงช้า
อ่า
อืม
ร้องเพลงในแบบประมาณว่าไอ้นี่มันพระรองตลอดเลยแต่ละเพลงที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นแค่ของเลียนแบบก่อนหน้านั้นหรือให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอ
อืม
นี่อารมณ์ผู้ชายน้ำใต้ศอกใช่ไหม
อืม
ใช่ประมาณนั้นเพลงนี้มันก็เป็นอารมณ์แอบชอบเหมือน
อ๋อ
อ่า
กันแต่เราไม่ได้เสนอในมุมมองที่แบบหุ้ยมันเศร้ามันรันทดมัน
อืม
อืม
รักคุดอะไรขนาดนั้นเราเสนอในอีกมุมนึงที่แบบ
อ่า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 
มันมีความหวังอยู่บ้างอะไรประมาณนั้นนะฮะ
แล้วไงเป็นป๊อปป๊อป
อืม
เพลงป๊อปครับ
เป็นป๊อปเลยป๊อปแท้ๆเลยนะ
อืม
ครับผม
ฟังง่ายๆติดหู
อันนี้คุณถนัดแนวนี้อยู่หรือเปล่าฮะคือเป็น
ง่าย ผม ใช่ครับถนัดแนวนี้อยู่แล้วแล้วก็ คิดว่ามันก็ไม่น่ายากเกินไปสำหรับตัวเราเอง
อืม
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 แล้วเพลงเนี้ยมันแตกต่างจากเพลงซิงเกิลก่อนหน้านี้ยังไงคะคชาคะ
มันแตกต่างยังไงใช่ไหมฮะหลายๆคนอาจจะถามเหมือนกันว่าเอ้ยก่อนหน้าเนี้ยผมมีเพลงเร็วคือเพลงบ่ายสองออกมาก่อน
อืม เออ
แล้วก็เพลงนี้มันแตกต่างกันยังไงมันคือวิธีร้องครับ
อืม อืม
วิธีร้องของบ่ายสองกับเพลงนี้ไม่เหมือนกันเพราะว่าตอนเข้าห้องอัดครั้งแรกอ่ะผมถึงกับหงายหลังเลยเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
อืมเพราะอัด
พอเข้าห้องอัดครั้งแรกแล้วลองร้องดูพี่แม็กก็ได้แบบให้คำแนะนำมาว่าเฮ้ยมันฟังเป็นเพลงช้าไป
อืม
อืม
มันยังติดวิธีการร้องของเพลงช้าอยู่
อืม ครับ
ก็เลยต้องเข้าห้องอัดประมาณ
ก็คือ
3-4 รอบ สำหรับเพลงนี้
จนไปเสร็จบ่ายสี่
ใช่
ครับผม
กลับมาบ่ายสองได้ไหมฮะ
อยากฟังนิดนึงได้ไหมอ่ะ
<laughs>
ได้สิ
เอาสดๆซะหน่อยสิ
ได้ไหมคะ โอเคโอเค
แค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยินได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่จะคิด เพราะใจมันคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ Hey hey
อ่า
อืม
ลองสดก็ยังน่ารักเลยเนาะ
สดๆตรงนี้เลยเออ
ที่นี่คงฟินกันนะเนาะ ถึงว่าน้องแฟน
อืม
จริงๆมี
คลับมารอเต็มลิฟต์ตรงหน้าลิฟต์เต
เออ
แฟนคลับเขาเยอะแฟนคลับเขา
็มไปหมดเลยเออ
โอ้ไม่ได้
เยอะ
voice character มีเปลี่ยนไป
มีครับเพลงนี้จะ
อืม
จริงๆจับได้เลยว่าเออจริง
เปลี่ยนไป เพราะว่าถ้าเราร้องแบบเดิมผมว่าคนฟังคงจะเศร้าตามเพลง
อืม
<laughs> คงไม่ได้
อืม
เออเราก็ต้องเปลี่ยนให้มัน alert ขึ้นหน่อยใช่ไหม
อ่ะ นอกจากมีส่วนร่วมในการบอกพล็อตเรื่องเพลงที่อยากจะได้แล้ว
ครับ
ครับ
ดนตรีนี่มีเข้ามามีส่วนร่วมด้วยไหมคะ
มีครับ
ยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือก่อนหน้านั้นน่ะผมจะฟังเพลงก็จะฟังเพลงประมาณสไตล์เดิมๆแนวเดิมๆอยู่แล้วก็มีพี่ๆมีผู้ใหญ่แนะนำมาว่าเฮ้ยลองหาอะไรใหม่ๆฟังไหม
ค่ะ อืม เออ
ลองหาแบบศิลปินคนที่แบบเราไม่เคยฟังแล้วแบบคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับเราลองมาหาฟังดู พอผมได้มีโอกาสไปฟังเพลงของศิลปินคนหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดแรงบันดาลใจแล้วรู้สึกว่า เพลงเราเนี่ย มาสไตล์นี้ได้ไหมหรือแบบใกล้เคียงได้
อืม
อืม
ไหมลองดูซิว่าเราจะเข้ากับเพลงได้หรือเปล่า
อือฮึ อ่าฮะ
อืม
แล้วพอออกมาเราพอใจไหมคะ
มันเกินคาดนะสำหรับผม
อ๋อแสดงว่าชอบมาก
เพราะว่าตอนแรกอ่ะผมก็หวั่นๆเหมือนกันเพราะว่าเราเปลี่ยนวิธีการร้องใหม่ซึ่ง
อือฮึ
อืม
เราไม่ได้ชำนาญหรือแบบไม่ได้เจอวิธีการร้องแบบนี้มาตั้งแต่แรก
อืม
แล้วเราลองเปลี่ยนใหม่มันจะเป็นยังไงแล้วก็พอพี่แม็กซ์ส่งมาให้ฟังเรารู้สึกเฮ้ยเราโล่งใจละ
อืม
เราชอบคนฟังน่าจะชอบ
อืม ครับ เอางี้ดีกว่าให้พี่ซันนี่ลองจับยาม
อืม
Kacha ได้ไหมจากสิ่งที่เขาออกซิงเกิลมาพูดกับเราวันนี้ด้วยมันจะเป็นยังไง
ฉันบอกเลยว่าความแตกต่างเนี่ยมันมีชัวร์ๆอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเรื่อง
เออ
voice character นะความแตกต่างมี
ครับ
ดวงเขาเนี่ยจะมีการได้รับของ target เพิ่ม
อืม
คือมีคนฟังมากขึ้น
คือแฟนคลับเดิมเนี่ยเขาจะมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นออกมาปั๊บเนี่ยแฟนคลับไม่ซื้อก็คงไม่ใช่แล้วล่ะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่นี่เขาจะได้ความกว้างแฟนคลับมากขึ้น
อ่า เออ อันนี้แฟนคลับซื้ออยู่แล้ว
โอ้
คือ target จะได้เพิ่มมากขึ้น
อืม อืม
สังเกตได้ประมาณสักเนี่ย19 เมษาไปจนถึงช่วงประมาณกลางกลางพฤษภาในวัดได้เลยจริงๆหรือจะมีลักษณะของกลุ่มเป้าหมายที่แบบเอ๊ะแปลกไปจากเดิมเนี่ยเข้ามาผสมอยู่ด้วย
อืม อ่าก็คือขยายฐานแฟนคลับว่างั้นเถอะ
อ่า
เพราะฉะนั้นประมาณช่วงมิถุนายนถึงกรกฎาคมเนี่ยถ้าสมมุติมีงานจ้างอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ลองวัดจากคนที่อยู่ในงานได้เลยว่าจะมี target เริ่มแปลกๆเข้ามาเพิ่มฟังเรามากขึ้น
โอ
อืม
อื้ ม
แต่เดิมอาจจะมีอะไรแบบที่ซ้ำๆแล้วก็คชานั้นต้องบอกว่านี่เราไม่ได้เคยเจอหน้ากันเลย
ไม่จะไม่เคยเลย
ต้องบอกกันว่าแต่ว่าช่วงทำเพลงเนี่ยอาจจะมีความสุขในการทำอะไรก็แล้วแต่ว่าช่วงประมาณสักช่วงตุลาถึงธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่คชากำลังเบื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
แน่ๆใช่ไหมคะหัวเราะเลยเป็นช่วงที่เขาเบื่อมากแล้วเขารู้สึกแบบไม่รู้จะหันไปทางไหนที่มันเบื่อแบบไม่มีเหตุผลน่ะไม่มีการคาดหมายใดทั้งสิ้น
อืม อืม
อืม
แล้วก็คิดว่าในการที่ create อะไรขึ้นมาบางอย่างเนี่ยมันอาจจะมาจากความเบื่อนี่แหละ
อ่า
มันมาจากความเบื่อนี่แหละเลยถึงให้ไปค้นพบว่าไอ้อย่างจามเจอเมื่อกี้อาจจะขวานจามหรือจะอะไรจามฉันก็ไม่รู้จะเป็นไม้หน้าสามนั่นก็ไม่รู้ละ
อืม
แต่รู้เลยว่าเกิดจากความเบื่อเพราะฉะนั้นคือช่วงที่บอกนะคะ3 เดือนสุดท้ายของปีที่แล้วอ่ะ
อ่า
ครับ
ครับ
เป็นช่วงที่เบื่อมากไม่รู้เบื่ออะไรหาเหตุผลไม่ได้
อืม
และเหมือนกับทุกอย่างเลยคือกว่าอัลบั้มจะเสร็จไม่รู้ว่าการทำงานเป็นไงนะแต่บอกให้ฟังก่อนว่ามีการสับการเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเลยอยากจะถามต่อจากนี้ไปด้วยว่าทำงานกับโปรดิวเซอร์ที่เราเข้าไปคุยไปเสนอเนี่ย
เออ
ครับ
การทำงานเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เออ เออ
รู้สึกดี
อืม
รู้สึก
ละเอียดไหม
ผมว่าสำหรับพี่โปรดิวเซอร์คนนี้นะครับ
พี่แม็กซ์สลันนี่ใช่ไหม
พี่แม็กซ์สลานใช่
อ่า
อืม
อืม
ผมรู้สึกว่า
อ่า
เราคุยกันง่ายเพราะว่าเคยทำงานกันมาหลายๆตัวแล้วเราก็กล้าที่จะเสนอเราก็กล้าที่จะแบบเฮ้ยพูดอะไรที่มากขึ้นแบบเสนอ
อ่า อ่า อืม อืม
อืม
อืม
มากขึ้นผมสบายใจ
อืม อะไรอย่างที่พี่สนิบอกนี่เป็นอย่างนั้นไหมเราเบื่อเบื่ออะไรมาก่อนหน้านี้ไหม
อืม
ช่วงช่วงใช่ช่วงปลายปลายปีที่ผ่านมามี
เออ
อืม
บ้างฮะ
คุณเบื่ออะไรฮะช่วงนั้น
เหมือนมันจะเป็นช่วงสำหรับผมนะผมเคยคิดเอาเองว่าคนเรามันจะมีช่วงที่แบบช่วงขาขึ้นแล้วก็ขาลงมันจะมีบางช่วงที่แบบเรารู้สึกเราจิตตก
อ่า อ๋อคือแบบเหมือนว่าเฮ้ยทำอะไรก็เซ็งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
เหรอ
น่าจะเป็นช่วงปลายปีเพราะว่า
ถ้าสำหรับพี่พี่จะเรียกว่า useless หมายถึงว่าเหมือนทำอะไรไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ผลอะไร
อ่
ไม่มีการตอบกลับไม่มี
เออ
า
reflection อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแต่ว่าจริงๆแล้วคืออย่าไปจิตตกคนเรา
ครับ
มัน
<laughs>
มีอะไรสับหว่างสับหว่างอยู่
แฟนคลับแน่นขนาด
ครับ
อ่า
นี้ยังตกอีกเหรอจิตเนี่ย
เออ
อ่า
น่าจะมีตามไปให้กำลังใจกันเยอะแยะนะพี่ว่า
น่าจะเป็นช่วงปลายปีก่อนหน้านั้นผมป่วยไม่สบายเข้าโรงพยาบาลแล้วออกมาแล้วก็แบบรู้สึกแบบ
เออ
เฮ้ย
ส
ฉันเพิ่งป่วยฉันยังแบบ
ลวนสลวนนิดนิด
นี่เขาก็มีปัญหาเรื่องท้องกันนะเนี่ย
ไม่หายดี
อืม ทำไมฮะ
ทำไมอะปวดท้องบ่อยๆเงี้ย
เป็นป้า
เดี๋ยวถ้ายังไม่เป็นเดี๋ยวพี่ซันนี่จะจัดให้เป็นนะ
คือไม่รู้ฉันดูดวงอะไรไปต้องบอกกันว่าแตงโมไม่ได้จ่ายค่าครูไงเพราะนั้นอะไรถูกไม่ถูกแม่นแม่นช่วยไม่ได้นะแต่พอจ่ายตังค์มาปั๊บฉันดูแม่นเลยอย่าบอกหมอดูไม่เอาตังค์นะเอาสิคะไม่เอาตังค์ยังกินเลยคะกิน
เออ เออ เออ
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปเบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับ
อากาศเลยคะ
ครับ
มาให้น้องฝากถึงซิงเกิลใหม่รวมถึงพูดเรื่องราวที่เราอยากจะรู้อีกหลายเรื่องเลยพี่จะถามทุกคำถามที่พี่อยากรู้
ได้เลย
โอเคบ้าง
ได้เลย
จ้ะ
94 EFM.
แค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยินได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไปฝันเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะคิดเอง
ครบทุกรสโดนทุกอารมณ์
24แล้วแล้วก็
โอ
อืม้
คุยกับคุณแม่ไว้คุยกับที่บ้านไว้ว่าเอ้ยมันถึงเวลาเราก็น่าจะทำนะ
อืม
ก็เลยเคลียร์คิวตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาแบบเอาให้ได้ปีนี้
เออ
อ่า
แล้วคนก็แย่งกันไปถือหมอนเงี้ยเนาะ
มีขายหน้างาน
คชาครับไม่เอา
<laughs> ล้อเล่น
อ่ะขายหมอนหน้างาน
ไม่เอาอย่างนี้
หมอเลยอ่ะ
แซวเล่น
เออ
ให้ใครถืออ่ะ
เออ เออ
อะไรนะฮะ
ให้ใครถือคะ
ใครถือหมอน
คุณแม่ครับ
เออ
จริงเหรอ
จริง
ฉันจะไปดูนะวัดอะไรคะ
วัดบวรครับผม
โอเค
อ๋อ
17 พฤษภาคม
ครับ
จะไปเช็ค
แล้วอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องมีการวางแผนแบบเบรกงานไว้ก่อนสิบวชนานไหมเนี่ย
เออใช่
ไม่นานครับผมเพราะว่าหลังบวชเสร็จออกมาปั๊บ
กี่พรรษาฮะ
ไม่ถึงฮะ
แตงโมค่ะ ให้เป็นพรรษาเลยเหรอคะ
เพราะว่าออกมาปั๊บก็ต้องมีงานแบบรออยู่แล้วเราพยายามแบบหาคิวให้ผมขอแบบขอช่วงไปบวชหน่อยก็
อ๋อดีนะ
เออ
คือแจ้งคิวกับ
ฮะ
สักกี่
บริษัท
สองอาทิตย์ไหม
วัน
ประมาณ2 อาทิตย์
เออ
นิดๆฮะ
ผมก็โอเคแล้ว
ก็โอเคล่ะเออ
ครับถือว่าใช้ได้นะฮะ
แล้วออกมาผมกับคิ้วละหนู
น่าจะไม่อยู่ฮะน่ายังไม่มา
ออกมาปั๊บเนี่ยไลน์มาหาพี่เลย
บุกก็
ครับ
เดี๋ยวเอายาดีไปให้
ได้
แต่พี่ว่าอย่างแรกเลยผมต้องใส่วิกก่อนนะอันดับแรกแล้วใส่หมวกเนาะ
ไม่มันก็ไม่จำเป็นหรอกคนเข้าใจได้ผมว่านะเพราะว่าตอนที่ผมบวชผมก็ไม่ได้ใส่
อืม
หน้าอย่างนี้บวชแล้วเหรอ
วงใส่วิก
เอ้า
บวชแล้วสิฮะมี
นี่บวชแล้วเหรอเนี่ย
ผ่านมาหมดแล้วครับบวชแล้วนะฮะอ่ะจริงๆนะ
เออ
คนมีบุญเนี่ยเขาพอบวชเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพอออกมาเนี่ยมันจะยิ่งแบบทำงานอะไรจะผ่านฉลุยเลย
อืม
อืม
สา
นะเออ
ธุ
อืม
จริงๆนะก็เป็นข่าวดีด้วย
อ่ะ
เออ
ครับผม
นะครับ
ถามกลับมาเรื่องงานนิดนึง
ครับ
อยากดู MV อยากจะดูยังอะคะ
อยากดู MV ใช่ไหมฮะวันนี้วัน่ที่26
ใช ใช่
ได้ดูกันแน่นอน
วันนี้เหรอ
วันนี้
วันนี้วันแรกปะครับ
พี่เมียพร้อมเพลงเลยครับวันแรกครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ๋อแล้วเนื้อหา
เออ
โอ้ยเก๋ไก
ใน MV นี้มัน่เป็นยังไงบ้างครับลองละ
เนื้อหาใน MV ใช่ไหมฮะผมจะไปเล่นเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่แบบชอบวาดการ์ตูน
เออ ครับ
เราไปหลงรักผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
คิดเอาเองนะตามเพลงเลยว่าแบบ
อ๋อ
อืม
บอกเขาชอบเราจินตนาการเอา
อืม
อืม
แต่เราเข้าใกล้เขาไม่ได้เพราะว่าเขาชอบสัตว์ชอบหมาชอบแมว
อืม ก็ไม่วาด แรดอะไรอย่างงี้ให้เขาละ
เขาชอบหมาชอบแมว
วาดวาดซันนี่ยูโฟเขาดูเนี่ยเหรอ
เอ้ย แล้วตัวพระเอกในเรื่องเนี่ยฮะเป็นคนแพ้ขนสัตว์
อ๋อ
ก็เลยแบบเข้าใกล้ไม่ได้เข้าใกล้จะจามพอจามปั๊บเขารู้ตัวทำไงวิ่งหนี
อ๋อ ไม่เป็นไร เออหมาของนางเอกเป็นขี้เลื้อนขนไม่มี
นี่ป่ะนี่ตัวอย่าง
วาย
MV ไหมอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้อ่ะโอเคแพ้ขนสัตว์แล้วก็เข้าใกล้ไม่ได้ใช่ไหม
เข้าใกล้ไม่ได้แต่ตอนสุดท้ายจะลงเอยยังไง
เอ อ อันนี้ต้องรอ
ต้องรอดู
รอดูดีกว่า
ดู
วันนี้เนาะ
วันนี้ครับ
เออแต่มันมีเรื่องราวที่มันไม่น่าจะแบบมันเกิดขึ้นกับคนสองคนนะฟังดูแล้วอันนี้ก็คิดว่าเขาชอบอันนี้ก็ไปชอบสัตว์ปุ๊บไปวาดให้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วสรุปตัวเองก็แพ้ขนแมวขนหมา
ใช่ครับ แพ้ขนแมวใช่
มันก็แปลกดีนะอัน
อืม
เขาสู้ดี
นี้เรา เป็นคนนึกเองได้ไหมฮะ MV หรือว่า
MV มีคุยกับพี่ๆครับในทีมว่าเอ้ยเราจะสื่อออกมายังไงดีเพราะว่าอยากจะให้
อ่า
MV แบบแฟนๆชอบหรือคนที่แบบยังไม่เคยดูแบบจำเรา
อ่า
ดูน่ารักมีเกา
ได้
อืม
คางด้วย
ครับ
เออ
และ
มันเป็นภาพในจินตนาการ
อ๋อ
เออก็โอเคนะมัน get กับตัวเนื้อเพลงดีแล้ว
ครับผม
อย่างตัว
แต่จะคิด
อย่างตัวคชาเองเนี่ยก็ต้องมีความคาดหวังอยู่แล้วนะในทุกซิงเกิลที่ปล่อยออกมาซิงเกิลนี้นี่คุณคาดหวังประมาณขนาดไหนครับ
ครับ ครับ ผมว่ามันเหมือนทุกๆซิงเกิลที่ปล่อยออกมาทุกเพลงของผมอะความคาดหวังมันเท่ากันอะคือแบบ
อืม อืม
อย่างแรกเลยที่ผมคิดไว้จริงๆคือให้เขาได้ฟัง
อืม
จะชอบไม่ชอบอีกเรื่องนึงไม่เป็นไรขอให้ได้ฟัง
แต่อยากให้ลอง
ฟังก่อน
ก่อนฟังก่อนไม่เป็นไร
ฟังก่อน
เออ
ขอให้ได้ฟังก่อนถ้าชอบผมก็ดีใจแต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกเฮ้ยมันยังไม่โดนไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวซิงเกิลหน้าผมจะทำมาอีก
อืม
อ่า
เออนี่เนอะเป็นคนมีความพยายาม
อืม
อืมอืม
นะก็ชอบนะ
ดีมาก
เออแต่ส่วนตัวแล้วคิดว่าอย่างตัวคุณนี่เพลงนี้นี่
ครับ
คุณคาดหวังไว้มากกว่าเพลงที่แล้วบ้างไหมอ่ะถ้าลึกๆเลย เหมือนกันเลยเหรอ
ไม่เลยพี่เพราะว่า
เออ
ความคาดหวังอ่ะผมว่ามันมีมันก็ดีนะแต่แบบมีมากเกินไปมันก็ไม่ดีหรอกทุกอย่างพอดีพอดีดีกว่า
อืม อืมนะฮะ
อืม
อ่ะให้ฝากนิดนึงดีกว่านะถึงซิงเกิลนี้ด้วย
ครับก็แฟนๆแชทเช้านะฮะวันนี้ดีใจมากเลยที่มีโอกาสมาฝากซิงเกิลแล้วแต่จะคิดนะครับผมก็ วันนี้มีทั้งตัวเพลงแล้วก็ MV Premiere วันแรกก็อยากจะให้ฝากติดตามฝากขอกันเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับผม
ดีเลย
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ดาวน์โหลดด้วยดาวน์โหลด
เออดาวน์โหลดล่ะยังไง
www.truemusic.com ครับในนั้นมีดาวน์โหลด
อันนี้ไม่พูดก็ไม่ได้ต้องพูดหน่อย
แล้วก็ใน
เออ
iTunes เดี๋ยวจะตามมาเร็วๆนี้ฝากติดตามด้วยนะฮะขอบคุณมากๆสาธุ
เออ
ครับผมโอ้โหนี่อ้อนแฟนคลับขนาดนี้นะ
อืม คชาก็ถือว่า ฉันพูดเลยนะว่าคชาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มาบ้านเอทามบ่อยบ่อยบ่อยมากจริงๆเนาะคุณพี่เนาะเก๋ไก่นะเวลามาที่ไรนะชอบเอายาลดความอ้วนมาให้กินตลอดเลยที่เอาไปกล่องๆเลยเต็มไปหมดเลย
เออ เออ ใช่ อ๋อเหรอ
คุกกี้
อ๋อคุกกี้
เนี่ยยาลดความอ้วนนางบอก
ไม่แล้วมีผลงานอย่างอื่นด้วยไหมฮะให้ติดตามอย่างอื่นด้วยเออ
เออพวกเราคงละครอะไรอย่างงี้จะได้ดูไหมหนังหนึ่งละครเวทีอะไรอย่างงี้
จะมีละครเวทีปลายปีครับก็
เออ
ใครที่เคยดูวาวุ่น 2013 ที่ผมเล่นแล้วอันนี้จะเป็นนักแสดงชุดเดิมแล้วก็มีเพื่อนผมมีเต๋าเศรษฐพงษ์เนี่ยมาร่วมแจมด้วยในละครเวทีครั้งนี้
อ่าฮะ
เป็น
เรื่องใหม่
ยังบอกไม่ได้
อย่ามีชื่อเรื่องว่าน่าจะเจาะเวลาหาอดีตแต่ผมยังไม่แน่ใจ
อ๋ออันนี้ก็
น่าจะประมาณนี้
ประมาณนี้
แต่เป็น comedy แน่นอน
แต่ก็ต้องรอติดตามกัน
อ่า
สนุกสนุกแน่นอน
นะ อ่ะโอเคเอาวันนี้ต้องขอบคุณ
ครับ
โอเค
Kacha มากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคร
สวัสดีค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับสวัสดีครับ อ่า
เดี๋ยวเราเบรกไหมหรือยังไม่เบรกอัปเดตข่าวต่อดีกว่า
อืมนะฮะ
ดีกว่าไหม
เบรกก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายของแฉแต่เช้าครับ
94 EFM.
สนับสนุนโดย All New Yaris.